ที่แบบว่าหอมกรุ่นความเป็น Fender จริงๆฮะ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
เป็นไงครับตัวนี้พี่แบ็ค
อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับรุ่นพิเศษครับ เป็น limited edition ของ Player Series อันนี้ก็ผลิตในเม็กซิโกนะครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษก็คือพิเศษมากๆก็คือ หนึ่ง รุ่นนี้มาเป็น roasted maple
อืมคอเผาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ปกติ Fender เขาไม่มีเลยนะ balance มาดีด้วย แล้วสาม single coil ใครบอกว่าสาม single coil เล่นแรงไม่ได้ อันนี้เพอตัว bridge เขาเฮ้ยอยู่มันแบบเป็นมีคาแรคคือ
เอาอยู่อยู่นะพี่ ได้เลยนะพี่
Music
ไอเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
Arms.
สวัสดีครับครับผมอดิบนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมแบ็คนะครับ
ครับวันนี้นะครับพี่แบ็กก็มากับ Fender Strat นะฮะที่แบบว่าหอมกรุ่นความเป็น Fender จริงๆฮะ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
เป็นไงครับตัวนี้พี่แบ็ก
อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับรุ่นพิเศษครับ เป็น limited edition ของ Player Series อันนี้ก็ผลิตในเม็กซิโกนะครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษก็คือพิเศษมากๆก็คือ หนึ่ง รุ่นนี้มาเป็น roasted maple
อืมคอเผาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ปกติ Fender เขาไม่มีเลยนะ เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มทำ
ครับ
คือแบบเออในที่สุดเขาก็ตามกระแสโลกทนไม่ไหว <laughs> ก็ต้องทำแล้ว ส่วนที่เหลือก็ Spec ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนพวก Fender Player Series ทั่วไปก็
ครับ
Pick Up ก็จะเป็น Alnico Alnico ไฟว์ เป็นแม่เหล็ก Alnico ก็ Dynamic ดี แล้วก็คันโยกสองเสา แล้วก็ bridge เป็นเอ่อ saddle เป็นเหล็กพับเท่านี้เป็นเหมือนกับ standard เลย
ใช่ฮะ
อือฮึ
body นี่เป็นอะไรนะครับ
วันนี้เป็น Alder ครับ คอ Maple fingerboard Maple ลูกบิดของ Fender
ครับผมก็ปิกอัพเขานี่เป็นเป็นยังไงบ้างนะพี่
อันนี้เป็น Alnico ไฟว์ ห้าทั้งสามตัวครับ
อืมเป็นของรุ่น Player ของเขาเลยใช่ไหมครับ
เป็นใช่เป็นของซีรีส์ Player เลยครับ
อืมโอเคครับผมก็เป็น control ก็เป็นหนึ่ง volume สองโทนปกติเลย
ใช่หนึ่ง volume สองโทน selector ห้าทาง
ครับผม
อือฮึ
โอเคครับผมน่าจะอยากฟังเสียงแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเราไปลองฟังเสียงกันดูครับ
ไปครับผม
Music Arms.
เป็นไงครับพี่แบ็คหลังจากได้ลองอยู่กับมันมาสักพักหนึ่ง
โหสนุกเลยครับตัวนี้เล่น ดีเลย shape คอสนุกเสียง pickup pickup แบบ balance มาดีด้วยแล้วสาม single coil ใครบอกว่าสาม single coil เล่นแรงไม่ได้ อันนี้เพอตัว bridge เขาเฮ้ยอยู่มันแบบเป็นมี charac คือไอเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
เอาอยู่อยู่นะพี่ ได้เลยนะพี่
sing sing hum มันถึงจะเป็นกว้างใช่ไหมแต่อันนี้จริงๆแล้วเพอมาเล่นแก๊กเนี่ยแก๊กสองเนี่ยที่เป็นแก๊ก bridge กับ กับ mid เนี่ย
ครับผม
คือมันเป็น single coil คู่เนี่ยมันรู้สึกว่า balance มันได้โอเคกว่านะ ต่อให้คุณใช้เป็น hum แล้วคุณตัด split coil อ่ะมันก็ยังไม่ได้เท่า single coil แท้ มันแบบเออนี่มันเป็น character ของเขาก็คือ
character ของมันจริงๆนะ
ห้องมีครับต้องมี <laughs> ของมันต้องมีจริงๆ ก็เป็นไง
ผมว่าแบบโทนโทนรวมๆผมรู้สึกมันแบบมันนวลๆเลยนะพี่มันไม่แบบว่า
ใช่
คือมันค่อนข้างที่จะกว้างนะพี่
ใช่ใช่เล่นได้กว้างเลย
แล้วแบบดีเลยอ่ะแบบมัน dynamic อะไรเงี้ย
นะที่สำที่สำคัญสวยเลยครับ
ชัดเลย ใช่ครับสีนี้โดนใจ
สวยมากแล้วก็ limited นะครับสี ใช่ มันเป็นรุ่น limited ครับ
Limited Edition
ก็คือถ้าสนใจก็ไปลองได้ที่ Music Arms ทุกสาขานะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกไปลองเองก็สั่งออนไลน์ได้เลย
ครับผม
inbox ตอบไวมากครับ
ครับผมก็ผมกับพี่แบ๊กวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับผมถ้าใครสนใจสินค้าก็สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์หรือว่าที่หน้าร้าน Music Arms สาขาครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.